สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายหรูระดับโลก Mercedes-Benz EQS รุ่นปี 2026 ที่บอกได้เลยว่ามาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะซึ่งทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นเหมือนการประกาศวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของการเดินทางบนท้องถนน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน EQS 2026 ยังคงคอนเซปต์ความหรูหราและโฉบเฉี่ยวแบบที่ Mercedes-Benz ขึ้นชื่อเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมมากกว่าเดิม เพื่อให้การวิ่งเงียบและประหยัดพลังงานได้ดียิ่งขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบดิจิทัล LED ที่มีความคมชัดสูงพร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติที่สามารถสื่อสารกับสภาพถนนและรถคันอื่นได้ทันที กระจังหน้าแบบปิดสนิทตกแต่งด้วยลายไฟเรืองแสง สร้างความโดดเด่นในทุกมุมมอง ในส่วนของห้องโดยสารภายใน EQS 2026 เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของผู้ขับและผู้โดยสาร เพราะมาพร้อมจอ Hyper Screen เวอร์ชันใหม่ที่ครอบคลุมทั้งแผงหน้าปัดและด้านข้าง ให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ตามต้องการระบบ AI ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้นคอยเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของเรา เช่นเพลงที่ชอบเส้นทางที่ใช้บ่อย หรือแม้กระทั่งการปรับอุณหภูมิห้องโดยสารโดยไม่ต้องสั่งการเอง วัสดุที่ใช้ภายในเป็นแบบรักโลกมากขึ้น เช่นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงและเส้นใยรีไซเคิล แต่ยังคงความหรูหราตามสไตล์ของแบรนด์ เรื่องสมรรถนะ EQS 2026 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม แรงม้ามากกว่า 600 แรงม้าทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ 3.8 วินาที ความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ราว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่น่าประทับใจจริง ๆ คือระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งที่เพิ่มขึ้นไปถึงกว่า 750 กิโลเมตร เรียกได้ว่าสามารถขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้โดยไม่ต้องชาร์จซ้ำ ด้านการชาร์จ EQS 2026 รองรับระบบชาร์จเร็วแบบ Ultra Fast สามารถชาร์จจาก 10 ถึง 80%ได้ในเวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้น และ Mercedes-Benz ยังได้ลงทุนขยายเครือข่ายสถานีชาร์จทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยเพื่ออำนวยความสะดวกให้เจ้าของรถไฟฟ้าใช้งานได้อย่างมั่นใจ ระบบความปลอดภัยก็ยังเป็นจุดแข็งของรถคันนี้ EQS 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับสูง เช่นระบบควบคุมรถในสภาพการจราจรหนาแน่น ระบบเลี้ยวอัตโนมัติบนทางด่วน และระบบจอดรถอัจฉริยะที่สามารถหาช่องจอดและจอดได้เองโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนและสัตว์เล็กที่สามารถเบรกให้อัตโนมัติเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน อีกหนึ่งไฮไลท์คือการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ซึ่งช่วยให้รถ EQS 2026 สามารถพัฒนาฟังก์ชันใหม่ๆ ได้ตลอดเวลาเหมือนกับสมาร์ทโฟนที่อัปเดตเวอร์ชันใหม่อยู่เสมอ ทำให้รถคันนี้ไม่ล้าสมัยแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี ราคาของ EQS 2026 คาดว่าจะสูงตามมาตรฐานรถหรูระดับแฟลกชิพ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือประสบการณ์ที่เหนือระดับ ความปลอดภัยที่มั่นใจได้ และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์อนาคต สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่รวมความหรูหรา ประสิทธิภาพ และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม EQS 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง และนี่ก็คือภาพรวมของ Mercedes-Benz EQS รุ่นปี 2026 รถยนต์ไฟฟ้าที่จะพาเราเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการเดินทาง หากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ